พลิกธุรกิจกันโดยเริ่มต้นที่พลิกที่แนวคิดก่อน ยิงโฆษณาตรงใจลูกค้าและเกิดผลลัพธ์อย่างแท้จริงครับ สิ่งแรกที่คุณควรพลิกไม่ใช่เครื่องมือครับ แต่เป็นเขาเรียกว่าแนวคิดหรือ Digital Mindset นะฮะ หลายๆ คนยังเข้าใจเครื่องมือการตลาดออนไลน์ผิด ผิดคือคุณใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Facebook ครับ เหมือนป้ายโฆษณาหรือสื่อข้างถนนฮะ ผมเล่าให้ฟังถึงหลักสูตรของคำว่า Sniper Marketing นะฮะ รวมถึงครับ Line Ad หรือ Line OA ตัวใหม่นะฮะว่าเราสามารถใช้ในการพลิกธุรกิจเรายังไงได้บ้างนะครับ